สวัสดีครับผมอาจารย์โจนะครับเนินอาทิตย์เนี่ยนะครับหรือเนื้อที่อยู่ใต้นิ้วนางของเราเนี่ยนะครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะสัญลักษณ์มงคลแล้วด้วยเนี่ยบางตำราก็เรียกว่าปลา ส่วนบางตำราก็เรียกว่าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับก็คือตามที่อาจารย์ได้วาดไว้ ซึ่งถ้าใครมีสัญลักษณ์นี้นะครับบ่งบอกว่าคุณจะมีพรสวรรค์นะครับในการใช้คำพูดเกี่ยวกับงานค้าขายก็ได้ พิธีกรก็ได้ เป็นเซลล์เป็นนายหน้าก็ได้นะครับคนที่มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนี่ยนะครับถ้าขึ้นที่เนินอาทิตย์หรือใต้นิ้วนาง ยังบ่งบอกว่าสามารถหาเงินได้จากคำพูดและความคิดสร้างสรรค์ คุณจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะมีพรสวรรค์ด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ สามารถประสบความสำเร็จนะครับมาจากทักษะและความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทางของคุณได้ด้วยครับ ที่สำคัญเส้นตรงนี้ยังมีเกณฑ์ที่เจ้าของมือจะมีความมั่นคงเกี่ยวกับทรัพย์สิน ที่ดินบ้านตึก อสังหาริมทรัพย์นะครับความหมายก็คืออะไรครับมันหมายถึงเรามีเกณฑ์ที่จะมีทรัพย์สินค่อนข้างมาก บางคนอาจจะมากกว่าเงินสดด้วยซ้ำครับ ถือเป็นสัญลักษณ์ของมงคลนะไม่ว่าจะขึ้นที่ใต้นิ้วกลางหรือนิ้วนางก็ล้วนแต่ดีทั้งสิ้นครับ